สิงห์ท่าเรือก็ใน7นัดที่ผ่านมาถือว่าโชว์ฟอร์มดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้แต่ว่าการมาเยือน ทีโอที ในเกมนี้เนี่ยดูจากรายชื่อแล้วตัวสำรองเยอะมากนะฮะก็ต้องดูว่าโอ้โหดุสิตเฉลิมแสงตัดสินใจในครั้งนี้ ถูกหรือไม่เดี๋ยวรอดูกันนะฮะหนึ่งคนที่ไม่มีแน่นอนคือเลนโด
โอ้โหศูนย์หน้าตัวเก่งที่หลายคนว่าถ้าไม่มีเขาจะเป็นอย่างไร
เดโอลิเวล่า
ครับ
และ20 นาทีครับจุดโทษมาแล้วครับเจ้าถิ่นได้จุดโทษจังหวะของสุรเดชเสาไทยสงครับไปทำฟาวล์ในเขตโทษและโดนใบเหลืองไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าคือจังหวะมาจากด้านหลังแล้วเนี่ยครับ
ไม่โดนบอลเลยนะครับ
ก็ชัดเจนครับลูกนี้ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกนอกจากจะเป็นจุดโทษ
เถียงได้ไหมครับคุณเบียร์คุณจังหวะนี้
โอ้โหแม่แล้วก็มีผู้เล่นของท่าเรือก็อยู่อีกคนหนึ่งข้างหน้า
แล้วก็เป็นทางด้านของคาวามุระนะครับ ยิงเข้าไปยิงเหนือชั้นมากยิงชัวร์มากนะฮะลูกนี้
ฟาดจริงๆสามเหลี่ยมเลยนะครับตรงนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมครับเนี่ย
เด็ดขาดมากครับ
โอ้โหดูเลยครับและแรงด้วย
ชนินหมดสิทธิ์เลยนะครับจังหวะนี้ดูครับยิงแล้ว คือพุ่งถูกทางก็ไม่รู้จะผิดหรือเปล่า
ครับ
พุ่งผิดทางไปด้วยนะฮะ
คือต้องเหมาสามล้อไปรอครับลูกนี้อย่างนั้นไม่ทันครับ
ก็ 1-0 นะครับ แต่ว่าท่าเรือก็พยายามเหมือนกันครับเพราะว่าแฟนมาเต็มเลยครับหลังประตูเนี่ย จังหวะยิงลูกนี้ก็หลุดออกไป
นี่ครับแฟนท่าเรือตามมาเชียร์ข้างหลังประตูด้วย
คือแฟนท่าเรือนี่ก็เยอะอยู่แล้วนะ
คือปีนี้พอผลงานดีแฟนๆเริ่มที่จะ
ใช่
ใช่
ให้การตอบรับดีมากนะครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ ก็รับสบายครับ
หลังสลิด
รังสฤษดิ์สุพิสารวันนี้ก็ได้โอกาสลงสนามด้วยเข้ามือวีระเกิดพุษาแต่ว่ายิงไม่ได้โดนยิงไกลลูกนี้เสร็จเลยครับ
คนยิง
ประตูที่2ของ ทีโอที มานาทีที่32จากคนนี้ครับประกิตดีพร้อม
คือสมชายก็นิ่งๆนะครับเกมนี้
คือได้ประตูนำแล้วสบาย
ครับ
แล้วลูกนี้ต้องชมประกิตด้วยนะครับเข้าซ้ายข้างถนัดและยิงบอลตกพื้นพอดีชนินนี่หมดสิทธิ์เลยคือผมเชื่อว่าใจชนินเองก็ไม่คิดว่าจะยิง
นะ
ไม่จนใจอัดมาขนาดนั้นแล้วโอ้โหทะลุมาหมดเลย
คือ อยากจะถามคุณเบียร์กุลเหลือเกินนะฮะว่าฝึกซ้อมกันยังไงลูกยิงไกลของทีโอทีดีเหลือเกิน
เด็กคนนี้พวกนี้เขายิงเป็นนะครับวางเท้าดีครับหลายคน
ท่าเรือก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับจังหวะวอลเล่ด้วยซ้ายนี่ เสียดายครับ
ครับ
เดี๋ยวยุทธวีการครับรู้สึกว่าถ้าเป็นซ้ายเขานี่อาจจะไม่แน่
ดูนี่ครับ
ซ้ายของ
เอี้ยว
คือผ่านออกไปไม่ได้ลุ้นเลยนะครับจังหวะยิงเหมือนโดนไม่ดี ท่าเรือลุยแหลกเลยครับหลังจากนั้นแล้วก็มีโอกาสยิงในกรอบแต่ว่าก็ทัชบอลออกไปครับ ซารุตะฮิโรโนริครับวันนี้
เท่าที่มองในม้าสำรองท่าเรือก็ไม่มีเรียนโดด้วย
ใช่ครับวันนี้ตัวสำรองจะไม่มี
ครับ
ครึ่งหลังมาท่าเรือก็ลุยเหมือนเดิมครับจังหวะยิงนี้ก็ไปติดมือวีระเกิดพุทธา ช่วงไหนดีก็ดีเลยวีระเนี่ยไว้ใจได้นะครับแน่นมาก
คือต้องบอกว่าเริ่มต้นฤดูกาลนี้ดีนะครับ
ใช่
สามารถที่จะโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ ได้แทบจะทุกแมตช์
ครับ
นะครับ
คือเป็นผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่
คือถ้าวันไหนที่ มั่นใจเนี่ยแนวรับก็สบายใจได้นะฮะ ท่าเรือพยายามขึ้นมาครับในช่วงครึ่งหลังซารุก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ทีโอทีนี่เวลาเล่นในบ้านแล้วนำเนี่ยจุดเด่นของพวกเขาคือจังหวะสวนกลับที่น่ากลัวมาก
ครับ
อีกครั้งหนึ่งที่ได้หลุดเข้าไปยิงในกรอบนะครับ นี่ครับ หลายทีมเคยโดนนะจังหวะแบบ บุกเพลินๆแล้วโดนทีโอทีสวนอีกครั้งหนึ่งที่ได้โอกาสยิงแต่ก็หลุดออกไปครับ
ก็พอนำแล้วนี่อาจจะยิงนกตกปลาเยอะกว่ายิงตรงกรอบเลยนะครับ
นี่ครับขึ้นมาแล้ว ลุยแล้วยิงลูกนี้ไปติดเซฟของชนินอีกทีหนึ่ง คือกลายเป็นว่าบุกเพลินๆไม่ได้ครับจังหวะมาของนพพลอีกแล้ว
ครับ แต่ท่าเรือวันนี้นี่บุกไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
นานๆจะมาทีหนึ่ง
เนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นลูกส่องไกลซะมากกว่านะฮะซึ่งนี่ก็คืออาจจะเป็นอีกบทหนึ่งที่วันไหนที่ท่าเรือไม่มีเรนโดนี่
ใช่ นี่นะครับ
รูปแบบเกมมันจะเป็นยังไงนี่ก็น่าจะเริ่มจะมองเห็นภาพแล้วนะครับแต่ท่าเรือลุยครับคือ
อาจจะตอบโจทย์ได้
ทีมของดุสิตชุดนี้ดูท่าทางเรื่องของหัวจิตหัวใจเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับเนี่ยพยายามจะลุยถึงแม้ว่าสกอร์จะห่างแต่ว่า จังหวะสุดท้ายนี่แหละ
จังหวะนี้นี่น่าที่จะเปลี่ยนสกอร์มาเป็น 2-1 เลยนะครับน่าเสียดายฮะ เนี่ยขึ้นเพื่อนไม่ตามแล้วครับเพื่อนปล่อยเลย
แล้วมี2คนซะด้วยซ้ำตรงนั้นนะฮะนี่ครับบอลจากด้านข้างของเกิร์กฤทธิ์ค่อนข้างเด่นมากครับ หลังจากที่เล่นกับท่าเรือมา2ปีแต่ว่าสุดท้ายก็ตบเข้ามาไปเข้ามือวีระซะอีกจบเกมครับ ทีโอที ก็เปิดบ้านเอาชนะสิงห์ท่าเรือไปได้2-0ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมในบ้านก็ยังไว้ใจได้นะครับสำหรับทีโอที
ครับ
เอสซี